สวัสดีค่ะ Pai-kub-luke วันนี้เราพาน้องมิวสิกมาที่เขาใหญ่ และตอนนี้เราอยู่กันที่ Rain Tree Residence Hotel นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้ว มาถึงเกือบสามโมงพอดี วันนี้เขามีกิจกรรมจิ้งหรีดหวีดหวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจิ้งหรีดหวีดหวิวเป็นอะไรกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในมา จะบอกว่าที่นี่หนังสือเยอะมาก เพราะว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าของเดียวกับนานมีบุ๊คเนาะ ไปดู
ก็ไปใต้น้ำเลย
พ่อดูพรุ่งนี้ อันนี้หนังสือโซนจำหน่าย พรุ่งนี้มาดูหนังสือให้น้องมิวสิกกลับบ้านดีกว่า เอาไหมครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
อืม
นี่ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วย จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวเรามาอยู่ในช่วงรูมทัวร์กันนะคะ ตอนนี้น้องมิวสิกกำลังล้างมือ อ่างล้างมือที่นี่คือใหญ่มาก นี่มีไมโครเวฟด้วย อ่ะ ตู้เย็น มาดูค่ะพ่อ บอกว่ามินิบาร์คือทานฟรีหมดเลยนะ
เดี๋ยว
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไปลงหน่อย ดีเอดู
พอแล้วลูกเดี๋ยวตก ค่ะ แล้วอันนี้ก็มีน้ำ ชากาแฟอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้พิเศษคือเขาบอกว่าแก้ว ไม่ได้ทำจากพลาสติกนะ เหมือนที่นี่เขารณรงค์เรื่องรักโลกอะค่ะ อันนี้เราสามารถเอากลับบ้านได้ ถือไปเติมน้ำในบริเวณโรงแรมได้เลยนะ ดีเลย
โอ้ย
นี่มีเครื่องทำกาแฟด้วยพ่อ ของเล็กกาแฟ นี่มีโซฟา มีโต๊ะนั่ง มีทีวีจอใหญ่นะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เตียงของเรา เขาตกแต่งแนวอะไรอะพ่อ
ไม่รู้เขาเรียกว่า
ดูดิ ถึงแม้คนจะแก่ชราหากแต่หนังสือยังอ่อนเยาว์อยู่เสมอ จริงค่ะ เนาะ เป็นเรื่องจริงเลย อ่ะ ดูบรรยากาศภายในห้องน้ำ โอ้โห ดูกระจก เราเหมือนได้ห้องสไตล์แบบนักเขียนชาวจีนอะ
อืมใช่ใช่
เหมือนเขาบอกว่าธีมห้องแต่ละห้องอาจจะเป็นแบบตามสไตล์ของนักเขียนนะของเราเมื่อกี้ ถึงแม้คนเราจะแก่ชราแต่ว่า อะไรนะ แต่ว่าหนังสืออ่อนเยาว์อยู่เสมอเป็นของ อะไรนะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตกไม่เอาพอแล้วลูก
อืม
มั่วเหยียนอะไรนะคะ ใช่ไหมพ่อมั่วเหยียนปะ
อืม ใช่ใช่
ก็คือเหมือนเป็นคนจีนนะดูดีของห้องตกแต่งเราก็นี่ไงมั่วเหยียนจริงด้วย คนอับโชคยิ่งต้องแข็งแกร่งอ่าอันนี้
อ๋อ
เป็นคติคำสอนที่ดีเลยนะคะ คือถึงแม้ชีวิตเราอับโชคเนี่ย แต่เราก็ต้องทำตัวให้แข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ เราจะได้ต่อสู้กับความอับโชคนั้นได้เนาะ โอเค ป่ะ
ลูกแมวก็ปวด
เอาลูกแม่ปวดฉี่แล้ว อันนี้อ่ะฝักบัวพ่อ ห้องโซนอาบน้ำส่วนลูกแมวขอไปฉี่ก่อน
ก็
นี่มุมนี้ก็จะมีหนังสือ ให้เราอ่านด้วยนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่สไตล์เรา เพราะว่าเป็นหนังสือนิยายนะคะ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปหาหนังสือนิทานจากในห้องสมุดมาอ่านให้น้องมิวสิกฟังคืนนี้ก่อนนอนเนาะ ปกติคือไปทริปไหนก็คือต้องเตรียมหนังสือนิทานไปอ่านให้น้องมิวสิกทริปนี้ไม่ต้องที่นี่ที่นี่มีหนังสือนิทานให้เรายืมอ่านนะคะ เนาะได้ยินว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าของเดียวกับนานมีบุ๊ค
อยาก
นี่ส่วนกาแฟพ่ออุ้ยมีอันนี้ด้วยมิวสิกชอบกินเนี่ย เห็นไหมกาแฟที่นี่เขาไม่ใช่ three in one นะ
อืม
คือเขาจะมีแบบอย่างนี้แล้วใช่ไหมเขามีแบบเออแคปซูลแล้วก็มีนี่
แคปซูล ให้เด็กๆด้วย
ทำเองด้วย เนาะ อ้าวอันนี้เป็นระเบียงหลังห้องนะคะหนูดูน้องมิวสิก กว้างมาก คือห้องที่เราพักเนี่ย เป็นห้อง suite mountain view นะคะ ก็คือจะเห็นวิวภูเขา อยู่หลังห้องนู่นนู่นภูเขาอยู่ตรงนู้น ดูสิ จิ้งหรีดวิววิวไปไปดูจิ้งหรีด นู่นนู่น ชั้นหนึ่งเขามีที่ขับกับห้องสมุด เนี่ยเดี๋ยวเราพาน้องมิวสิกไปห้องสมุดกับไป
อืม
Kids Club กัน
โอ้ยมันน้องลังดอกไงพ่อ
เห็น Kids Club จากข้างล่างไหม
บังดอกนะ
อืม
โอ้ย
ครับนี่ Kids Club ส่วนนู่นเป็นปลา มามิวสิกเราไปทำกิจกรรมที่หนูกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปเล่น Kids Club หนูไม่ง่วงแล้วใช่ไหมคะลูก ไปเร็ว
อีกแล้วละเปล่า
พ่อกับลูกช่วยกันทำ ระบายสีตัวจักจั่นกับ ปีกจักจั่นอยู่นะคะ ไหนดูสีปีก อ๋อ น้องมิวสิกวาด อ่ะ ไหนลูกใส่ใส่ระบายสีให้แม่ดูหน่อยค่ะ
ว่า
สิกวาดปีกวาดปีกสิกระบายสีปีกให้พ่อหน่อย
ไม่
ระบายสีตัวด้วยเหรออ๋อครับ
แล้วลูกจะระบายอะไรคะ มิวสิกไปไหนครับ อ่า อันนี้มาเดินดูบรรยากาศข้างหลังกันนะครับผม บ่อปลาครับ มิวสิกมาดูปลาครับครับ เยอะเลยครับ ฮะ อ่า ระวังระวังตกไปนะคะ ไม่มีลูก อ่ะ ไป ไปเล่นชิงช้าเหรอ อ่ะ เดินไปเลยค่ะ ค่อยๆเดินค่ะลูก เพราะเมื่อกี้ตรงนู้นเขามีเส้นทางสำรวจธรรมชาติด้วยนะ
จริงเหรอ
เออ แบบว่า เขาจะไปเส้นทางไหนอะ
นั่งชิงช้าเด็กไหมลูกโอ้มีที่ล็อกตัวด้วย เขาอุ้ม พ่อนั่งข้างๆนะ
แม่ก็เล่นจักจั่นไป ให้พ่อนั่งชิงช้ากับลูก โอ้ยมิวสิกท่าทางจะชอบนะ เอ้า เล่นไปเล่นมามัน ฮะ โอเค นี
เข้าไหม่
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
พ่อก็เล่นมิวสิกก็เล่น
ร่มรื่นมาก นี่ไงต้นเรนทีพ่อ เรนทีก็คือต้นจามจุรีนะคะ หรือบางทีเขาเรียกต้นก้ามปู เนาะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ว้าว มาเดินสำรวจธรรมชาติกันนะคะ ร่มรื่นมากเลย
ทางนี้หรือทาง
โอ้เขียวมากเลย อืม อันนี้เป็นโซนห้องสมุดนะคะ ซ่อนหาสัตว์น่ารัก ว้าว มีหนังสือเยอะมากเลย อืม มีโซนนั่งโซฟาให้นั่งอ่านหนังสือด้วยนะคะ ใครเป็นหนอนหนังสือรับรอง ต้องชอบโรงแรมนี้แน่ๆเลยค่ะ นี่ มีหนังสือผู้ใหญ่ด้วย หนังสือต่างประเทศ อืม ศูนย์เสริมศักยภาพเด็กปฐมวัย นี่มิวสิกอยู่นี่นั่นเองพ่อค่ะ ไป ไประวังระวังตกสะดุดตรงนั้นนะ ว้าว พอดีเลย พอดีความสูงน้องมิวสิกเลย
สูงกำลังดีเลย
นู่นมีน้ำพ่นออกมาด้วยนะคะ สองพ่อลูกเล่นน้ำกันสบายใจเฉิบมาก ตอนนี้คือเป็นเจ้าของสระว่ายน้ำเลย เพราะว่า ไปดูกันนะคะ มีใครเล่นอยู่ไหม ว้าว กำลังจะมีคนมาเล่นแล้วลูกพ่อ ตอนนี้คือสระว่ายน้ำไม่มีคนเลยค่ะ แต่ว่ากำลังจะมีมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงเช้า น้องมิวสิกจะไปไหนคะตอนนี้
ไปดูนก
ครับ ตอนนี้เรากำลังรอเขาพาไปส่องนกอยู่นะคะ กิจกรรมพิเศษวันหยุด เดี๋ยวตามไปดูกันแค่ เดี๋ยวไปส่องนกกันนะคะ ระหว่างส่องนกคือเขาให้ใช้ความเงียบนิดนึง อาจจะเราดูคลิปวิดีโอนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไร ดูบรรยากาศรอบเด็กไป
ไปดูนก
เนี่ย จิ้งหรีด จิ้งหรีด เอ้ย ลูกอย่าไปทำเขาสิ มอง มองเขาเฉยๆนะ เขากระโดด ไหน นี่ไง ไป เรามาดู ไปดีกว่า บ๊ายบาย จิ้งหรีด เสียงอะไรป๊อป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 
ทำไมไม่ทำแบบ
อันนี้เป็นงูเขียว
โอ้ยเห็นหน้า
เขียวหางไหม้ตาโตครับ Large eye ค่ะ
เห็น ตอนนี้ก็ส่องนกกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันนะคะ โอเค ไปค่ะ วิวตรงนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน ดูวิวข้างหน้า นี่เป็นโซนสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งนะคะ
ไม่เบี่ยงดูก่อนป่ะ
เปลี่ยนชุดอะไรอะลูก ถ้าเราจะเล่นเราเล่นตรงโซนที่อยู่ใกล้กับห้องพักเราดีกว่า อันนี้มันไกลค่ะลูก แต่มันกว้างอยู่เนาะ แล้วก็ไม่มีคนเล่นเลยด้วย
อ่าสิ่งไม่เอาเดี๋ยวเขาต้องมาเก็บ
แต่มันไกลจากที่
เดี๋ยวเขาต้องมาเก็บ
ห้องพักเราหน่อยค่ะ มีตรอกไดแอกอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไร่เกษตรอินทรีย์กัน อ้าวน้องมิวสิกนำทาง อ่ะพ่อนำไป ไร่เกษตรอินทรีย์ที่นี่ปลูก
สิ่งจะไปดูเกษตรอินทรีย์หรือว่าจะไปไหนลูก
ปลูกผัก ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปค่ะ
ไปเลยไปดูกัน
ไปไปดูกันค่ะ อืม กองปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับ ผักมีอะไรบ้างนะ นี่ไงน้ำเต้า มีน้ำเต้า มีฟัก มิวสิกนี่ หนูรู้จักน้ำเต้าไหมลูก นี่อะไรคะ เสาวรสหรือเปล่า
ไหน
เนี่ย แต่ไม่มีลูก
ไหน
นี่ไงครับ ไหนอันนี้เสาวรสมั้ง
อ๋อเหรอ
อืม นี่ไงเสาวรสจริงด้วย นี่ แล้วก็เป็นผักต่างๆนะ เยอะเลย อะไรบ้างคะ โอ้ นี่ไงเขาเพาะ เขาเพาะต้น กล้าไปปลูกฮะ เป็นต้นเล็กๆอันนี้ โอ้ หัวไชเท้า แครอทนี่ไงลูก เมื่อกี้ที่เราอ่านหนังสืออะ ฮะ ที่คุณหมีรดน้ำบอก เอ๊ะ ทำไมไม่มี
เหมือน ไม่เหมือนเลย
ทำไมต้นนี้ไม่มีดอกสักทีนะ หารู้ไหมว่ามันคือต้นแครอท มันมีหัวอยู่ใต้ดิน
ดอก
นี่ไชเท้า
นี่ตัว
นี่อะไรกะหล่ำปีเหรอพ่อ
ตรงกลางนี่คือต้นไชเท้าหัวไชเท้า
อุ้ยกะหล่ำปีก็ห่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย นี่ไงกะหล่ำปีห่อแล้ว
ขวามือแครอท
ตอนนี้เราเช็คเอาท์กลับบ้านกันแล้วนะคะ
ทำไมอะกา
สำหรับทริปนี้ก็คือ happy กันมากๆเลยเนาะ
ทำไม
น้องมิวสิกชอบไหมครับ
ได้
ชอบมากไหม
มา
อืม จะมาอีกไหมคะ
ไม่
มาอีกที่นี่ที่ไหนคะ เรนอะไรคะ Rain Tree Rain Tree Residence Hotel เขาใหญ่นะคะ มาอีกแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ อืม
ชอบมากเลย เป็นแบบโรงแรมที่แบบเหมาะกับเด็กๆมากเลยเนาะ
อืม
โอเค งั้นวันนี้ก็จบเท่านี้ ฝนเริ่มปรอยอีกแล้ว ค่ะ ส่วนทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ
อืม
เราจะพาไปที่ไหนกัน รบกวนติดตามชมด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย
บอง
ลูก บ๊ายบายเลย
บอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าชอบกดไลค์
บอง
ถ้าใช่กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ
บอง บอง